สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวนะครับ รีวิวอะไรก็ได้โตแล้วพอดีเมื่อวันจันทร์นะครับ ผมมีต้องไปอัดคลิปนะครับ รายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตที่ทำอยู่นะครับ กับทางซิม789ที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ในช่วงเวลาแบบนี้เพื่อความ safety ที่สุดนะครับ โดยปกติเราก็จะล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากเวลาออกจากบ้านที่ออฟฟิศของซิม789เนี่ยดร.ไก่มัทนาปวีนะครับเขาก็มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นไปอีกครับสำหรับคนที่ยังจะต้องทำงาน ที่สถานที่นั้นอยู่ ก็คือมีการตรวจโควิด -19 นะครับ ด้วยชุดตรวจ AG Test น้ำตาไหล มันไม่ได้เจ็บนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบว่า มันต้องโดนหมุนน่ะ แล้วมันจะเหมือน จะเสียวก็ไม่เสียวจนน้ำตาไหลอะคิดดูดิ ซึ่งก็พอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ตัวนี้มาครับ เป็นของยี่ห้อ Humasis ผมคิดว่าน่าจะออกเสียงเหมือน Human ป่ะครับ Humasis อะไรเงี้ย Humasis COVID AG Test นะครับ มันก็จะมีไม้ปั่นๆ คือผมมาเคยตรวจจริงๆแล้วเมื่อตอนที่ปลายปีที่แล้วตอนเข้าโรงพยาบาลนะครับ ตอนนั้นป่วยที่โรงพยาบาลก็จะเป็นก้านเลย แล้วแบบว่าทิ่มเข้าไปอันนั้นนะแบบรู้สึกเจ็บ แล้วรู้สึกแบบรู้สึกโหมัน เหมือนมันทำให้เรากลัวนะ ทีเนี้ยอันนี้มันเป็นชุดที่เหมือนตรวจเองนะครับ แต่ทีเนี้ยที่ทีม789เนี่ยดร.ไก่เขาก็มีพยาบาลมาทำหน้าที่ให้เลยนะครับ ในวันนั้นพยาบาลก็จะเป็นคนมันจะต้องเหมือนมีการแยงจมูก แต่ชุดนี้มันไม่ได้แยงเข้าไปเหมือนตอนที่เราตรวจที่โรงพยาบาล มันก็จะเป็นไม้ยาวๆ แล้วก็ปลายจะอ่อนๆ แล้วทิ่มเข้าไปวิธีคือเสียบเข้าไปในจมูกเนี่ยครับ แล้วก็หมุน5รอบมันไม่ได้ต้องลึกมากนะครับ ข้างละนะครับ2ข้างเลย แล้วจะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวกรองกับตัวแยกชิ้นสารสกัดเป็นกลวยๆนะครับ ก็เอาตัวอย่างที่ได้เก็บไว้ในนั้น ไว้ใส่ไว้ในนั้นนะครับ แล้วก็เอามาหยดมันจะประมาณ 15-20 นาที ถ้าเกิดว่ามันขึ้น2ขีดแสดงว่าเกม ก็คงต้องไปตรวจซ้ำอีกทีที่ชุดใหญ่นะครับ แต่ถ้ามันอันเดียวเนี่ย ก็แสดงว่ายังโอเคอยู่ ถือว่า very good เนี่ยผ่านมานานแล้วครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำคลิปรีวิวเนี่ย ตอนนี้เทปนี้ก็เทปที่ 36 แล้ว ก็เดือนกว่าแล้ว เราก็ยังต้องไปต่อเรื่อยๆครับ ก็ยังต้องมีล็อกดาวน์ห้างก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ สู้ๆครับทุกคน ส่วนไอ้ตัว test ตัวนี้ครับ AG Test เนี่ยเขามีคู่มือ มีทุกอย่างเลย ใครสนใจเนี่ยพอดีว่าทางผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักและเคารพเนี่ยก็มีเขาเป็นคนนำเข้าอย่างถูกต้องเลยนะครับ อันนี้ชุดนี้เลือกมาแล้วมีใบรับรองมีอะไร ถูกเลยคือเขาขายเวลาเขาขายเขาจะขายเป็นกล่องใหญ่ กล่องใหญ่มีอย่างเงี้ย25 ชุด ชุดละ250 บาท กล่องใหญ่เลย25 ชุดมันก็คือเหมาที่ 6,250 บาท รายละเอียดยังไงเนี่ยผม พิมพ์ช่องทางติดต่อไว้ที่ข้างล่างนะครับของคลิปนี้นะครับที่เอามาบอกกันเนี่ยเพราะว่าราคาค่อนข้าง ผมว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับไม่ได้สูงมากติดต่อได้เลยครับเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนนะครับถ้าเอาสบายใจ ก็ตรวจเช็คร่างกายกันบ่อยๆนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วยังไงช่วงนี้มันก็ต้องผ่านไปครับเป็นกำลังใจให้ครับแล้วพบกันใหม่กับtonkzaรีวิวรีวิวอะไรก็ได้โตแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ